สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวหม่องพาพี่น้องมาเข้าโคกเข้าป่าคือเก่าละจ้า หลังเห็ดเผิ้งขมเกิดมื้อวานนี้เนาะพี่น้อง สาวหม่องก็มาเลาะป่า พ้ออีหลีพี่น้อง ขนาดเป็นวันพระสาวหม่องมาสวยๆเนาะ แต่มื้อนี้สาวหม่องกะสิมาอีกพี่น้อง เพราะว่าสาวหม่องเบิ่งไว้เนาะว่าสิหมานบ่ ไปลุ้นนำสาวหม่องเด้อจ้า ก่อนสิไปเบิ่งก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวหม่องนำแน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้อง เพื่อบ่พลาดการติดตามก็กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวหม่องเนาะจ้า ไปพี่น้องไปลุ้นนำสาวหม่องเลยเนาะจ้า ไปพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานของเฮาจ้า กำลังเป็นจีน้อยๆนะพี่น้อง เพิ่นมาไต่เอาหยังมื้อคืน มื้อวานนี้สาวหม่องเห็นไว้กะเบิดไปแล้วจ้า ดอกจีน้อยๆก็เอาอยู่ดอกพี่น้อง ก็พอกิน พอหวานๆนี่ละจ้า นี่ ดอกตะมุตะมิกำลังน่าฮักเลย ก็มีกลิ่น นี่ สดละคำพี่น้อง อยู่ข้างต้นไม้นี่ ดอกส่ำนี้ก็เอาอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าถ้าสาวหม่องบ่เอา คนอื่นเขาก็เอาอยู่ดี นี่ ดอกกำลังพอคำเลย สดน้อยๆ นี่ ดอกกำลังพอดีเลยจ้า มันกำลังใหญ่พี่น้อง เห็ดกำลังออก นี่จ้า เป็นตูม ตูมตะมุตะ อุ้ย ขาอันนี้หลุด เป็นตูมตะมุตะมิน่าฮักหลาย เดี๋ยวสาวหม่องไปตัดขาทีหลังเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเก็บยากจ้า เพราะว่ามันอยู่ฝั่งน้ำ ฝั่งมันชันพี่น้อง สาวหม่องก็เลยมือหนึ่งเก็บมือหนึ่งถ่ายเด้อจ้า ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อ น้องตูมกำลังน่าฮักเลย ดอกตะมุตะมิเห็ดกำลังออก มื้อวานนี้สาวหม่องมาอันตอนสวยๆเนาะ ก็ยังได้อยู่ เพราะว่าเพิ่นมาไต่ไปยามมื้อคืนไปรุ่นหนึ่งแล้วพี่น้อง มันก็เลยเหลือแต่ดอกน้อยๆ เกิดใหม่ นี่จ้า งามๆเลย ดอกส่ำนี้ แต่ดอกส่ำนี้เอาไว้พี่น้อง ฮอยเพิ่นนั่นย่างเตะเห็ดลงพี่น้องนี่ ดอกกำลังพอดี นี่ เสียงรถเขาเจ้ามาหาแล้วพี่น้อง ดอกบ่ทันได้ใหญ่ สาวหม่องเบิ่งไว้มื้อวานก็ส่ำนี้ละพี่น้อง คือบ่ใหญ่บุนี่ มื้อวานนี่ฝนตกหำ นี่ ดอกมันกำลังใหญ่พี่น้อง นี่พี่น้อง งามๆเลยจ้า อยู่ในหู สาวหม่องบ่ถนัดพี่น้อง มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถืออันนั่นเนาะ เก็บเห็ด ก็เลยบ่ได้ปาดขา ฝังไว้คืนก่อนพี่น้อง เพื่อที่อันมันเกิดต่อไปเนาะจ้า นี่ งามๆเลยจ้า กอใหญ่ๆ บางหันนะพี่น้อง นี่พี่น้อง เดี๋ยวปาดขาทีหลังเด้อจ้า เดี๋ยวสาวหม่องสิปาดขาทีหลังเด้อพี่น้อง ดอกกำลังอัน บูติปิเลยพี่น้องจ้า เอามีดปาดเอาเลย คนก็เริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง เขาเจ้าเริ่มมาหลายแล้ว สาวหม่องปากดังบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นสิมาญาด ไหลตกพี่น้อง ไหลตกฝั่งน้ำ เพราะว่าฝั่งมันชัน โอ้ เห็ดเกิดอยู่ในหลุมพี่น้อง อยู่ในรู แตกขึ้นมาเป็นเห็ดเผาะ ว่าเห็ดเผิ้งขมก็ได้ ตัดขาก่อน นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อุ๊ย พี่น้อง สังเกตเห็นเห็ดบ่จ้า มันเป็นตัวเอเด้อพี่น้องนี่ ตัวเอ เห็ดมันเกิดอยู่ในฮู กำลังดอกงามๆเลยจ้า มันหมานอยู่จ้าพี่น้อง พอได้แกง นี่จ้า ก็เกิดอยู่กับฝั่งน้ำแล้วพี่น้อง ฝั่งน้ำชันๆ สาวหม่องเด้ขาลงมาเอา ขายาวๆเนาะพี่น้อง เด้ลงมาเอา นี่ จะว่าสาวหม่องตั๋วอีกจ้ะ อยู่ฝั่งน้ำอีหลีพี่น้องพุ้นน่ะ ดอกเห็ดก็เป็นตาฮักหลายพี่น้องเบิ่ง เห็ดกำลังใหญ่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า เกิดอยู่ฝั่งน้ำพุ้นนะพี่น้อง เด้ลงไปเอาก่อน ดอกกำลังเป็นตาฮักเด้อพี่น้อง เห็ดบ่ใหญ่ว่ะ มื้อวานนี่สาวหม่องมาก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องที่สาวหม่องเบิ่งไว้ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดอันนี้ขาอ้วนตุกปุกเลยพี่น้องเบิ่ง โอ้ เห็ดขาอ้วนคักพี่น้องเบิ่ง กำลังงามเลยจ้า พอกินส่ำนี้ละพี่น้อง ตักซดคำเดียว ยังเป็นจั่งซี้พี่น้อง เอ้า เห็ดลักษณะแปลกประหลาดแท้จ้า เอ้า อิหยังเห็ดอิหยังหนอ ลักษณะแปลกประหลาด เกิดแต่กับฝั่งน้ำ นี่ ดอกกำลังนั่นเลยพี่น้องนี่ ดอกกำลังส่ำนี้แล้วพอกินนะพี่น้อง ดอกใหญ่หลายมันก็บ่แซ่บ ส่ำนี้แล้วกำลังกึดๆดีจ้า เวลาเอาไปแกงนะ หยำกึดๆดีดี ดอกส่ำนี้ อ้าย เห็ด ดอกเห็ดกระดายสะออนดอกเห็ดเด้พี่น้อง เห็ดบ่ใหญ่ปานใด เอา อันนี้ดอกหนึ่งซั่น นี่ ดอกกำลังเป็นตาฮักตาฮักนะพี่น้อง สาวหม่องจ้ะ ออกจากป่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิไปอีกป่าหนึ่งใกล้ๆกันนี่ละ พู้น ฟ้ากะแลขึ้นมาแล้วพี่น้อง ฝนตั้งเค้าขึ้นมาแล้วจ้า บรรยากาศยามมื้อเช้า อยู่กับหนองน้ำบึงใหญ่ ชลประทานบ้านสาวหม่องจ้า บรรยากาศดีๆ เอาละพี่น้อง สาวหม่องกะ คลิปนี้ก็ปิดไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมีคลิปต่ออีกอยู่เด้อจ้า เดี๋ยวสาวหม่องสิเฮ็ดเป็น EP 2 นะพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้ก็สิยาวโพดเนาะ พาพี่น้องเก็บเห็ด มีแต่ดอกน้อยๆ ตะมุตะมิเนาะจ้า สาวหม่องพาพี่น้องเข้าป่าเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิป 2 นะพี่น้อง ไอ้คลิปแรกสาวหม่องขอปิดคลิปไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่อีกสำหรับ EP 2 อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้สาวหม่องนำแน่เด้อจ้า ป้าพี่น้อง สาวหม่องก็คลิปนี้ปิดไปก่อนเด้อจ้า